สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อแท้คอสมิกนะคะ ล้อเก๋งนะคะ ขอบสิบห้าค่ะ ชุดนี้เป็นขอบสิบห้านะคะ นี่ ล้อมือสองสภาพสวยนะคะ เป็นคอสมิกนะคะ นี่ สวยมากๆเลย ล้อกว้างเจ็ดนะคะ ออฟบวกสามสิบห้านะคะ ล้อเก๋งขอบสิบห้าสี่รู นี่ สวยนะคะ สวยทั้งสี่ล้อเลย นี่ มาพร้อมยางบริดจสโตน หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้านะคะ เป็นปีสิบเก้า หนึ่งคู่ แล้วก็สิบเจ็ด หนึ่งคู่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคา เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ปีสิบเก้านะคะ ดอกยางหนาๆนะคะ
อ่า มันเคียงมันนั่นแล้ว
นี่
รวมไป
มันดัง
เรื่องดังหรอ เรื่องแข่งดังเรียนตัวรถแม่เขาว่า ยิ่งดังยิ่งวิ่ง
ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ
ไม่แดงอยู่ที่เงินเขาบอก
นี่ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องที อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ค่ะ เอา จะเป็นออฟโรดสายลุยล้อใหม่ป้ายแดง ล้อแต่งล้อเดิมนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ จะเป็นกระทะบรรทุกใส่คู่หลังก็มีนะคะ เป็นยางใหม่ป้ายแดงราคาถูกก็มีให้เลือกนะคะ สามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ นี่ สำหรับชุดนี้นะคะ เก๋งนะคะ ขอบสิบห้า เป็นล้อแท้คอสมิกนะคะ สวยมากๆเลย นี่แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ได้เลยนะคะ มีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยเลย ต่างจังหวัดรอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ จัดส่งโดยขนส่งเอกชนค่ะ นี่ค่ะ ชุดไหนยังอยู่นะคะ สามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ร้านนะคะ นี่ล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซุนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมยางบริดจสโตน สองห้าห้า หกห้า สิบเจ็ด นะคะ ตุ่มเส้นสีอยู่ครบเลย จะเปลี่ยนยางทั้งทีนะคะ เอาล้อเก่ามาเทิร์นเอาล้อใหม่ได้เลย ชุดชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับ อีซูซุ นะคะ สามารถนำล้อเก่ามาแลกเทิร์นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ชุดไหนยังอยู่นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ อืม สามารถเลื่อนดู อ่า ดูรายละเอียดของแต่ละล้อและราคาได้นะคะ ในวิดีโอนะคะ ที่แม่ค้าลงให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ จะบอกรายละเอียดและราคาของแต่ละชุดทุกชุดเลย สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ